สวัสดีครับ <coughs>
พี่ต้าไปข้างนอกพี่ต้าไปกินข้าวพี่ต้าซื้ออันที่อันหนีบดำๆไปด้วยอันใหญ่ๆนะ
คลิปอ๋อเอาจักอัน
ดีกว่า ประมาณ10 อันก็ได้มั้ง
โอเค
ซื้อมาเพื่อไว้เพื่อนมีคนจูบ
ฮะอ๋อ
เพราะที่นี่แพงตังมาจูบเลย
เพราะว่าใส่อันใส่เข็มกลัดมันขาดไง
ถ้าใส่อันนั้นมันจะขาดมันจะเกาะเป็นอย่างนี้นี่
โอเคโอเคสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนตาสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี42คนครับรอดูอยู่บางปูด้วยจ้าบางปูพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่บางปูพรุ่งนี้
นะครับ
YouTube เหรอ
ใช่ เขาเศร้าขายแล้ว ย่ำย่ำจังไหนเขา <coughs> เขาเศร้าขายแล้ว แมน สวัสดีครับ สวีดัสนะครับสวัสดีทุกคนครับผมนี่ บรรยากาศ เออ สวัสดีครับนี่น้องอ้ำนะครับน้องเต้นะครับ อันบอสแนทบ่าย 3นะครับผมมาฮอดแล้วแต่ว่ามันก็บ่ทันได้เตรียมความพร้อมนะครับ อันนี้คือเต็นท์ต้ากับเต็นท์แอนนะครับ อาจจะได้ขยายนะ อาจจะได้ขยายอยู่เพราะว่า มันแคบนะครับผม ร้อนแรงพี่น้องเอ๊ย สิได้ใช้เต็นท์ขนาด3 คูณ 3 เมตร 2อันต่อกันนะครับ น้องไปชมพู่ถึงหรือยัง อืมเราไปกินข้าวก่อนก็ได้มันร้อน ไปไปถ้างั้นไป นี่ๆน้องชมพู่อยู่นี่น้องปลายอยู่นี่ ครับมันมาไล่นะครับนี่ ถึงแล้วชมพู่ถึงแล้ว พี่กานต์ชัย อันป่ะขึ้นรถป่ะ ร้อน เดี๋ยวตาเสียน ไปกินข้าวอยู่โลตัสก่อนครับพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้มันร้อนแล้วก็ อิหยังก็บ่ทันแล้วนะครับ มาฮอดแล้วนะครับแต่ว่าสิไปโลตัสซะก่อนพี่น้องร้อนแรงตอนนี้ <coughs> มาเล่นน้ำแถวคลองสนสุวรรณภูมิ ไอ้เข็มมาฮอดแล้วติ แต่คือบ่ทันเห็นผู้ใด นี่บ่รถไอ้เข็ม โอ้ อะ สตาร์ทรถก่อน โอ้ย สวัสดี 100 คนด้วยครับผม โอ้ย นี่ครับ ตลาดเรือบินส้มตำอร่อย อ๋อ ตลาดนัดเรือบิน แต่เคยไปอยู่เด้ เคยไปตัดผม ตัดผมหนึ่ง แล้วก็ ขนมจีบอร่อยอร่อยมาก ตลาดเรือบิน พระเอกมีขนมให้หนึ่งกล่องนะคะ ครับ ขอบคุณครับผม มื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ ตลาดไทยประกันบางพลีนะครับผม <coughs> หวังว่า <laughs> มื้อแลงมันมาเด้อลูกหลาครับผม มันมานกันสู่ผู้สู่คนครับผม ขอพรจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลอดนะครับทำการแสดงกับปลอดจากฝนนะครับ ให้ฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ปลอดจากอุปสรรคทั้งปวงนะครับผมเด้อครับพี่น้องเด้ออวยพรให้พวกเรานะครับ สิวเซาแล้วเด้อแต่ว่าเป็นรอย อันนี้คือหน้าสดๆเลยเด้อพี่น้อง บ่เคยเปื่อยหน้าสดแบบนี้มาก่อนเลยเดะ เพื่อพี่น้องโดยเฉพาะ ผอ.พีทว่าแกล้งตาต้าอยู่ ครูเอไลฟ์สดเมื่อกี้ นะ มีใครจะแกล้งตาต้าเหรอ แล้วตอนนี้สมาชิกเราคือช้าจัง ต้าร้อนนะ แบตต่ำแล้วว่า เดี๋ยวเห็นได้ 10%ตาจะเศร้าอะไร เออ ชิกินดาวชิกินดาวว้าว โชว์ฟอนเต็มที่ด้วยครับถาเบิงครับ ได้ครับผมเดียวอ่ะ พี่น้องหน้าโซตาผู้หายแห้งบ่ใช้ฟิลเตอร์ก็ได้ นี่ ไม่เอาหรอกสดๆนี่แหละ นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกจักคนหนึ่งด้วยครับ <laughs> แซงเขาหน้ามืดเต้ยเพลงไหนแน่นะครับ เต้ยรอบนี้นะครับ <coughs> แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ครับ <coughs> รอคือเก่าครับ <laughs> เต้ยแม่ฮ้างมหาเสน่ห์คู่กับพระเอกกอไก่นะครับ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ สวัสดีครับ เกลียดมากเลย เดี๋ยวจะเจอต้องเจอเลเซอร์ <laughs> ปลื้มใจ มื้อนี้มีไลฟ์สดบ่พี่ต้า เขาบอกว่าวันนี้น่าจะมีนะครับ มีวันแรกแล้วก็วันสุดท้ายนะครับผม มื้อนี้น่าสิมีครับ เดี๋ยวจั่งใดต้องติดตาม พี่น้องต้องติดตามอยู่หน้าเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ มื้อนี้ต้าใส่ชุดสีใหม่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ ไปโลตัสเคหะบ่ ซิตี้พาร์คตรงนี้เขาเอิ้นว่าหยังครับ ใกล้ๆ นี่แหม เยื้องๆ กันกับงานนี่ โลตัสเหมือนกัน อันเดียวกันบ่ น่าจะอันเดียวกันเด้ เอา เฮ็ดหยังอยู่ คือนานมาแท้ สวัสดีนะครับ หล่อคือเก่าครับ อุ๊ย ขอบคุณครับ บ่ สาวๆ แก๊งแมวสะเดิดไปไส อ๋อ ใช่ๆ ขอบคุณนะครับ แมวสะเดิด <coughs> พาลงไปเบิ่งหม่องนั่ง แล้วก็ไปทำความรู้จักกับน้อง น้องๆ ที่เพิ่น ให้เพิ่นซอยยกลังมาให้หั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้บอกว่าสิไปกินข้าว อยากกินข้าว แล้วก็บ่มีผู้ใดนำตามมา <laughs> ไปไหนกันหมดนะครับ สวัสดี 163 คนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง <laughs> แล้วก็เข้ามา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่องยูทูบนะครับ ช่องนี้เลยนะครับผม ตาต้าลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ต้านำนะครับผม เพื่อรับการแจ้งเตือนทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวของตาต้าธนาทิพย์นะครับ ห่วย สิวอันนั้น นี่ๆๆ อันนี้เป็นฮอยเด้พี่น้อง สิวเซาแล้ว เป็นฮอย บ่ได้บีบพร้อมเด้ แต่ว่าคือถิ่มฮอยไว้ ผู้ใดมีครีมดีๆ แนะนำนะครับ หรือมีครีมแบบดีๆ มีคอร์ส มีคลินิกดีๆ สปอนเซอร์ต้าแหน่ ตาต้ามาอยู่สาวน้อยหล่อขึ้น ว้าว ขอบคุณนะครับ พี่น้อง ต้าว่าจะไปจัดฟันรอบนี้ กลับขอนแก่นแล้วต้าจะไปจัดฟันนะครับ ก่อนเข้าซ้อม อยากฟันสวยๆ จะเป็นฟันเหล็กแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดี 200 คนนะครับผม สิวผู้บ่าวส่ำน้อยธรรมดาล่ะ <laughs> อีกนิดนึงพี่นัสอันหางคิ้วเจ็บแฮงเม็ดนี้ สิวผู้บ่าวส่ำน้อยพะนะ รอปิดวงก่อนค่อยไปดัด ใช่ไหมครับ ปิดวงแล้วเนาะ จั่งไปดัดเนาะ เดี๋ยวพอดีละช่วงซ้อม ครอบดีกว่า ขอบคุณนะครับ ครอบ ครอบคือแบบ ทำที่ครอบที่เป็นแบบ เออ ทีมงานช้าช้า เขาถ่ายอยู่ไหมครับ เขาถ่ายคลิปอยู่ ซึ่ง อั่น น้องชมพู่ น้องปายจั่งซี้ ไลฟ์สดใน YouTube บ่ทันได้จั่งซี้แหมครับ ถ่ายรูปกับโบ้ให้เบิ่งแหน่เด้อ พี่น้องต้องไปบอกพระเอกโบ้ ถ้าบ่กล้าไปถ่าย ถ้าบ่กล้าไปขอถ่าย พี่น้องต้องไปบอกพระเอกโบ้ว่า ไปถ่ายรูปกับตาต้าหน่อยว่าจั่งซี้ สูนแล้ว สูนอีหลี บ่แม่นสูนแล้วติ <laughs> บ่ต้องดัดดอกมันหล่อแล้ว มื้อแลงขอให้มันหมานครับ น้องชมพู่ น้องปายอย่างเงี้ย ยังไลฟ์สดในเฟซบ่ทันได้ น้องก็สิได้อัดคลิปแล้วก็ไปตัดลงให้พี่น้องเบิ่งในช่อง YouTube จั่งซี้แหมครับ โบ้นางขี้อาย ถ้ามีแนวสิมาฟ้องพี่น้อง ทักแชตไปพระเอกโบ้บ่ทันได้ตอบอยู่ ไอ้โบ้เขิน บอกโบ้แล้ว โบ้บอกให้บอกตาต้านำ ขี้อายแท้เว้าดีดีจกตาดีดี <laughs> น้องตาต้าน่ารักจังขอบคุณนะครับ แม่ป้าเค็ม แม่ป่าเค็มกมลชัยใจ อะไรครับ <coughs> หิวข้าวเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง คือช้าแท้ <laughs> ย่างลงไปนำกันนะ แต่ว่าย่างลงไปนำก็ แดดแหม โบ้น่ารักครับ พระเอกโบ้น่ารัก ต้ารู้จักพระเอกโบ้ตั้งแต่ตอน โบ้ขี้อาย ถ้าอยู่คนเดียวก็จะขี้อายมากๆ อ๋อ ต้ารู้จักโบ้ตั้งแต่ตอนต้าอยู่ประถมเหรอครับ แล้วก็รู้จักโบ้ตั้งแต่ตอนอยู่ประถมนะครับ แล้วก็บ่ค่อยได้คุยกันครับ บางคนก็ตั้งยากจั่งซี้นะครับ อย่าเอาโทรศัพท์ไว้หน้ากระจก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้อง ใส่เสื้อซื่อซื่อ บ่ว่าสิลงไปนำซุ อั่น แมวเดิดแมวเดิด มันสิระเบิด <laughs> มันร้อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามลงไปนำซุมนั้นก่อน <coughs> การ์ดอย่าตกนะฮะ อยากกินตำบักหุ่ง อยากกินอิหยังร้อนร้อน เบิ่ง สิเฮ็ดอิหยังอยู่ คือช้าแท้
อ่อนซ้อน
ทำอะไรกันอ่ะ เอา ถ่ายอยู่รถเหรอตัว
มันบอกฉันว่าเอาไปกิน
โอ้ย
ขาเธอนั่นเลย
โอ้
ไปถ่ายคลิปอะไรมาแล้วว่าเอ้ามันบอกว่าจะไปกินเขาได้หรอป้าว่าสั่นเอาเสียไปเลย หาจากไหน
พี่น้อง
เห็นว่ากันนั่งขายได้เนี่ย
สตาร์ทรถถ่ายจนแม่คะนิ่งกอดังเบิดแล้ว
หาผู้เดียว
ยังมาจังได๋จังนั่งร่วมกันอยู่แหมท่าเฮาพะนะถ้าเกิดว่าไปกินข้าวแล้วก็ย่างออกมาก็บ่คิดว่า จนคลิปได้10กว่านาที
โมเมนต์ไปนั่งถ่ายอยู่รถหรอบอกว่าสั่น
เปิดดากให้แหน่
เอา
เปิดดากให้หน่อย
นี่ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าว
ถ้าขับรถตามออกไปก็คืออยู่ในแก๊ง
มีคน มีคนนั่น <coughs> มีคนตั้งให้ ป้ากินข้าว <coughs> เจอน้องฝ้ายเจอกอไก่
ครั้งแรกว่าจะเป้านั่นแหละแต่ว่าน่ากลัวก็เล่นว่าจะเดิน
ก่อนที่ว่ามันแกงแม่เสด็จจุ๊บมันนี่ตั้งไหนบ้างเลย
ว่า
แกงแบบกิ้ง ไปแล้วมีสามสาวสี่สาวเนี่ย
ฟูเอ็นจี
แต่ว่าก็เล่นน้ำพี่ตาเข้าไปอุ้ยก็เล่นว่าแกงแบบกิ้งมาได้แล้วล่ะแต่ว่าต้องมีแม่ตะโพเข้าไปอีก
ครั้งแรกก็จะว่าพวกเอ็นจีแต่ว่ามีสมาชิกอะไรก็เลยแกงแมวเสดินเลย
พวกบอกไม่จีมีไส้ชิค
เลยตรง ไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะขับรถดีๆ
ค่ะแล้วเจอกันโอเคโอเค
อันพี่น้องอยากเอาถ้าไปถึงกล่องนะพี่น้องอยากหัวนี่
เอาไปยัง
ถ้ากระทาพวกเธอจะบอกเอ้าพวกนี้คือนั่นพี่น้องก็จะเอ้าคือนั่นมากเสียสาวๆไปใส่
กันอยู่เอ้าแต่มันบอกว่าถ้าเข้าไปกินข้าวแล้วมันก็เสียไปเลยมันจะไปไส้ว่าสั่น
มันห่อนเนาะ
พูดได้ไอคลิปอยู่หุ่นบอกว่า
มันนั่งไปหาถ่ายคลิปดิหานั่งอยู่นี่แหละ
คิดในแง่บวก
วันนี้ก็คิดมันเป็นเรื่องผู้ว่ามันนั่งไปถ่ายอยู่แล้ว
ก็บ่มีผู้ใดย่างมาเบิ่งเลยเนาะ
ปุ่นท้อง
จนหนาว
มันเป็นถ่ายคลิปไลฟ์สดดิ
ไล่สดนี่ล่ะ
คือมันบอกพื้นคน
อ่านคอมเมนต์เนี่ย
ฝากไปถึงครูสอนเต้นด้วยแดนเซอร์ชายน่าจะเต้นให้มันดูแข็งแรงน่าจะดู ดีกว่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคำแนะนำคำติชมนะครับผม
นางเอกมาไปขับตาตามมาแล้วค่ะ
นางเอกใส่ อุ้ยมากแล้วค่ะนี่คือว่าจะความเป็นนางเอกตี
เอานางเอกตัวหน่อยไหมจ๊ะ ตาตากลายเป็น หักโจกเลย หัวโจกบ่เรืออหย่าง
หัวโจก
หัวโจก เห็นแฟนคลับฝากขนมกะหรี่
กะหรี่ปั๊บ
ปั๊บมานำอ่างเปาเก็บ มันบ่มีปลั๊กแม่ก็เลยว่ากะรี ถ้าเป็นวันหยุดข้างหลังเวทีเขาจะเล่นวอลเลย์
นี่เราเล่นหรือตะกร้อ
เยอะมาก ปีที่แล้วต่างชาติเดิมพันกับแดนเซอร์สาวน้อยมันมากเลยว่าซั่นค่ะ
ถ้าจะบอกว่ายืนโค้งนะครับ ตีบีหลังตีบอลเร็วได้หมดเลยนะฮะ
เออเออนี่
บนาบอกนะนี่ มันเร็วกันมันเร็วแห่งเด็ด
ศูนย์แทนไอตาตา
ส่วนอีหลีนั่งถาบักดนผู้เดียว ย่างไปจังไหนจังนั่งเอ้า
แล้ว เอาแล้วก็ที่นี่ แต่ละคนกับผ้านางกันแบบว่าแบบ หาซอกพี่ตาตาพี่ตาตาอยู่ใส นางผ้ากันตากแดดอยู่พี่น้อง โอ้
ของแม็กซิละอุ้ย
เอาตี
นี่ไงละน้อยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแมน สวัสดีครับ ผมชื่อธันวาอยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ครับ
คือผมอ๋อตกงานไม่มีเงินกินข้าวมา2 วันแล้วครับ
อ๋อ
ถ้าใครพอมีอะไร ถ้าใครพอ มีเศษในบัญชีผมขอ
จะอ่านทำไมอ่ะ
ออกจากช่องกอไก่มาเบิ่งช่องตาตา
เอา <laughs> ขอบคุณครับ โมโหได้วันรถอัน นิรบนนิรุบนบ่
ใช่ใช่เพิ่นสุ่มเพิ่นก็สุ่มว่าซั่น ก็บ่รู้นะว่าเพิ่นได้ ถ่ายรูปกับโบเด้อเดี๋ยวจะโอนตังมาลัยไปให้
ได้ครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเลย
น้องปายผอมลงไหมครับ
เสียวเด้
มินนี่ถึงใจแห้ง
ไปเดินไหล
มันไม่เหมือนขึ้นหรอกไอเนี้ยลงอ่ะ
เล็กๆค่ะพี่น้อง พอนะเล็กๆเพื่อนว่าน้องปายผอมลงไหมว่าซั่น
ฝนตก
ฝนตกอยู่ไหน
ครึ้มอยู่เดะแต่ว่าบ่ตก แต่ว่าแดดแรง
เอารถเข้าไปเขียน
เป็นยังไง
ขี้ดิน เพิ่น
เหยียบที่ดิน
ฮะ
บ่อยากหัวบ่
เป็นเพราะถนนบ่เออหรืออย่างหัวก็จังอย่างหัวนี่แหละ
เหยียบที่ดิน
เหยียบขี้ดินเหยียบขี้ดินบ่หัวบ่หัว
ตมดิน
ว่ามันตึ๊ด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 เอาเดี๋ยวมันหอดโลตัส
กลับรถกลับรถจะประมาณคิดว่าจะได้วนอีกรอบหนึ่งเด้พี่น้อง มาลงอัน
หรือจะกินก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าบ่ ร้านนั่นบ่
กินเท่านี้ก็ได้
ก็ได้กินแถวนี้ก็
เออเออ
เขามันไกลอีก
เออเออ
รถอับสิติด
ให้ปังๆทุกคนเด้อจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
สักแค่กันยางออกมาเนาะกันจะกลับรถไก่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 ไปนี่
ไลฟ์สดบ่ ไลฟ์สดบ่จ้ามื้อแลง
น่าสิมีครับเพราะได้ยินเพิ่นว่ามื้อแรกกับมื้อสุดท้าย ไม่อยากหัวแต่บัดนี้ มันจะมีที่จอดไหมอ่ะ
สวัสดีคนดูทั้ง 378 คนนะคะ
ฮะ 300 แล้วเหรอ
แม่น 378
โอ้ มันอยู่หน้าเซเว่นเนี่ยเนาะ
พูดเนาะแม่น
ที่บอก อันนี้ก็ได้ ตำบักหุ่ง
ขอแต่เพิ่นนั่นเอาแต่น้ำซุปบ่ได้บ่บอกเขา ขอซื้อแต่น้ำซุป
ปลา
ต้องกลับก่อน 5 โมงนะ แถวนั้นหลัง 5 โมงรถจะติดมาก
คือตอนนี้อยู่หน้างานครับไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่หน้างานค่ะ ตรงข้ามพี่น้อง
นี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ นี่รถคันนี้จะออกแล้ว เอาไปเสียบเลยนะครับ โอ้ย มีร้านเสียบผมเลย ไลฟ์สดได้อยู่ เขาบอกให้ถ่ายมาคนดูแม่นครับผม แบบ New Normal นะครับ การแสดงคอนเสิร์ตหมอลำแบบ New Normal นี่ไงข้าวมันไก่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนู้นจะกินอะไร กินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวมันไก่
อาจจะกินได้แต่น้ำซุป
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นู่น
ยังไงมาละ
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม งั้นก็กินร้านนี้ ไป อ่ะ ถึงแล้วนะครับ
อยากกินน้ำเย็นๆ
ใส่ร้านไหน
นี่ ถึงแล้วนะครับ
ไปกินวุ่นอยู่น่ะ หน้าเซเว่นตลกมาก
เอา ซุมนี้เขาจะกินข้าวมันไก่ อยู่นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มี แมวเสด็จถึงจะมาสาวน้อยใหม่ก็ตามเชียร์เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 350 คน เป็นตาตาซูนมาพี่น้อง ว่าหั่นนี่ เฮามาถ่ายอยู่รถผู้เดียวบักดน แม่นบ่ครับ เป็น 10 นาทีเนาะ พอตาว่าครบ 10 นาทีแล้วตาย่างลงไป ก็เลยลงไปเบิ่งน้อง น้องพัก <laughs> น้องกำลังถ่าอ้ายอยู่ ก็ยกหัวให้ จักโมงได้แสดงพระเอกตาต้า น่าจะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มครับ แต่ว่าก่อนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นรถแห่ครับ 2 ทุ่มก็น่าจะเป็นอะไรนะ นี่แหละคอนเสิร์ตนะครับผม ไป รถเยอะมากเลยนะครับ คนหลายแท้ครับ เฮาเอาข้าวมันไก่เนื้ออกไม่หนังครับ
ครับผม
พิเศษนะครับ
ครับ
อยู่ตรงข้ามงานครับพี่น้อง ติดอะไรตาแล้ว <laughs> เสียงน้ำตาหุ่นดาราครับผม น้ำ อุ๊ย ร้อนว่ะ
ไปมาจอดท่าในซี
นี่ไงเด็กน้อยเขาไปอาบน้ำไหนกัน
คอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้นว่ายังไง
ถ้าปวดหนักไป
ตาต้าหล่อมากๆ ขอบคุณค่ะ400ดันให้ถึง400เร็วๆดันให้ถึง400เร็ว
ผมก็อยากฟังน้องปายร้อง
ๆโอ้เมื่อกี้399อ่ะ ดันให้ถึง400เร็ว
มันย้อนแสงอ่ะเอามานั่งฝั่งนี้มา
ๆใช่ไหม สวัสดีค่ะ ตาต้าหน้าเหมือนอ้ำอธิชาติ
อ้ำนี้เหรอ
อ้ำอธิชาติ
คนหลายแท้ครับเย็นนี้นะครับ ไม่ทันครับ มาสไลด์ครับ
ปอบลงปอบลงปอบลงเป็นไง คือว่าได้หนักเป็นส่ง
ด้านในอยากกินเด้ออาจจะเป็นแนวนี้อยากกิน
บ่น้ำดีหลีไม่ช่วงอีหลีกินของอะไร
กินไรก็
ตอนเย็นพร้อมไหมคะเนี่ย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ก็เป็นตื่นตื่นอยู่เพราะว่า ก็รู้นะตื่นเต้นอยู่
เป็นคนเป็นไอายมูในตักน้ำสู้กินนอกพี่น้อง กินเที่ยวละ10
ตื่นเต้น แต่ มามือแรกนะครับตื่นเต้นจากหน่อย เดี๋ยวลงคนเดียวก็
แล้วก็จะขอบคุณค่ะ
เออคะแนนความสงสารนะครับ
ข้าวมันไก่
แต่เราอยากกินผักมากตอนนี้ เพื่อนนางเหียนกินผักต้อง
กินอาร์ตจุภาเบิร์ด เงียบปลาแดก
ฉันมากีตา
เงียบปลาแดกทอดขึ้นเลย
ไม่ได้ไม่ไป ดูบดีเลย
ไอ้ที่แสนดีด้วยนี่ รอน้องนุ่งหาน้ำให้กินอีก
พี่ชายได้แสน
อาการห้อนเลยครับฝนบ่ตกฝนบ่ตกแน่นอน ผ้าชุดสีอะไรจ้าคืนนี้ รอดูนะครับพี่น้องรอดู
หนูจะได้ ชุดอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวใส่ชุดไม้ได้ปะ
ตาต้านะเหมือนอาบัติชาติ มาเลยเต็มคอเดอร์แก๊งเราเสด็จครับผม ปักหมุดแนวไหนวะ
แกแม่
วันนี้มีขนมจากอั่งเปามาฝากอ๋อครับ จะได้ดูไหมกลัวไม่ไลฟ์ นั่นสิ แต่ครับแต่พี่ซัวบอกว่าวันแรกกับวันสุดท้ายอยู่นะครับ หูจังสิเฮายางออกมาเนาะบ่ต้องเอารถออกมามันสิเสียหม้องจอด
พี่แล้วลืมข้าว
ประมาณว่ากันที่แรกว่าสิไปโลตัส
ครับพูดไปนะฮะ ว่าสิช่วง
ผู้ใดซื้อกะ
ก้า พี่ก้าพี่ก้าแดนเซอร์ที่เต้นอยู่จับกลางไง
เธอไปบอกคนนี้เหรอ
เออ
เขาก็รู้ แล้วคนนี้
ไม่บอกให้พี่ก้าน่ะหาให้พี่ก้าก็เลยมาบอกน้องไง
อ๋อ
น้องพล น้องพลเจอแม็กกี้แซวใส่น้องชมพู่เขินหน้าแดงเลย
ฮะ
น้องพลเจอแม็กกี้แซวใส่ชมพู่เขินหน้าแดงเลยไอ้ไปไหนอ่ะ รอนานแล้วค่ะ
FC ให้หนูจิ้นกับพี่พลแหม
อาน้ำให้
ไม่ไก่
ของพี่สั่งไก่กรอบ ข้าวมันไก่กรอบ
ของต้าสั่งแล้วนะครับเนื้ออกไม่หนัง เพิ่มกล้ามเนื้อ
เราชอบกิน
น้องปลายไปเดียว
ไปอาจจะไปหาอย่างเย็นๆกิน
เอาไปไปสั่ง
อาจจะไปหา เนื้ออกไม่หนังนะครับ พี่น้องต้าขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนไลฟ์สดเดี๋ยวตอนแต่งหน้าเข้ามาพอกันอีกเทื่อนึง นะครับ ลาพี่น้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับน้องแอนมาถึงยังแอนยังมาไม่ถึงนะครับ บ๊ายบายครับพี่น้องพอกันมื้อแรกครับ